Realme GT 2 และ GT 2 Pro เปิดตัวแล้ว ตัวท็อปใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 กล้องหลังมีทั้งหมดหลายเลนส์นะครับ มีทั้ง Fish Eye และ Microscope Sony Group เปิดตัวบริษัทย่อยนะครับในชื่อว่า Sony Mobility มุ่งเน้นในเรื่องของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของเขาครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆไทยทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงข่าวคราวของ Sony ที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้า มุ่งเน้นในเรื่องการพัฒนาถึงขนาดเปิดบริษัทของตัวเองเลยนะครับ แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวัน มาที่ข่าวแรกครับมาที่ทางข่าวคราวของ Realme กันก่อนนะ realme GT 2 และ GT 2 Pro เนี่ยมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 5G แล้วก็ 8 Gen 1 นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่แต่ละรุ่นตามลำดับ นอกเหนือจากชิปเซ็ตแล้วเนี่ยฮาร์ดแวร์ที่เหลือก็พัฒนาให้คล้ายคลึงกันในหลาย ๆ จุดเลยนะครับ กับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยได้แก่กล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 65 วัตต์ รวมถึง panel ของหน้าจอ AMOLED ด้วยอัตรา refresh rate 120 Hz แค่ฝาหลังเนี่ยตรงนี้จะมีการอัปเดตในเรื่องของตัว realme GT 2 Pro เนี่ยหน้าจอก็จะความละเอียด 2K แล้วก็เป็นเทคโนโลยี LTPO นะครับช่วยประหยัดพลังงาน นี่คือจุดแตกต่างด้วย ฝาหลังนะครับจะใช้พัสดุที่เรียกว่า Biopolymer นะครับให้สัมผัสผิวเนี่ยเหมือนกระดาษ ด้านหลังของตัวเครื่อง realme GT 2 และ GT 2 Pro ได้ออกแบบ โดยคุณนาคาโอะฟุกุซาวะนะครับโดยเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังจากชาวญี่ปุ่น เคยร่วมงานกับ Realme มาหลายรุ่นแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังได้มีบริษัท BSBIC นะครับที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของโพลิเมอร์นะมาเลือกสรรวัสดุในการผลิตด้วยแนวคิดที่รักโลกรักธรรมชาติ แล้วก็เทคโนโลยีที่ลึกซึ้งนะครับ ถือว่างานเขาเป็นงานละเอียดแหละ Realme เนี่ยได้อธิบายว่าฝาหลังของ realme GT 2 และ GT 2 Pro สีขาวแล้วก็สีเขียวเนี่ยทำมาจากไบโอโพลิเมอร์ที่มีการสกัดมาจากซากของใบไม้ และวัสดุทางชีวภาพอื่นๆ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นับเฉพาะในส่วนนี้แล้วเนี่ยบริษัททุ่มเทเวลาในการพัฒนาไปยาวนานถึง 12 เดือนเลยทีเดียว ก็จะผ่านการปรับแต่งหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับจนได้ผิวสัมผัสที่ออกมาคล้ายๆ กระดาษในที่สุดนี้ และสุดท้ายนะครับใครที่ชอบวัสดุที่เป็นกระจกอยู่ก็จะมีให้เลือกในรุ่นสีดำนะครับกับสีฟ้าถ้าชอบกระจกนะ แต่ถ้าชอบแปลกๆใหม่ๆก็คือสีเขียวกับสีขาวเนี่ยวัสดุเหมือนกระดาษ กล้อง Ultra Wide นะครับของ realme GT 2 Pro เนี่ยให้ความกว้างที่เหมือน Fish Eye Lens ครับ โดยให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลของ Sony IMX 766 1 ต่อ 1.56 นิ้ว ที่เป็นยอดนิยมเลยอ่ะ เป็นชิ้นเลนส์ก็ยอดนิยมของทาง Sony นะที่เอามาใส่นะครับ ซึ่ง realme GT 2เนี่ยมีการออกแบบในมุมของ Ultra Wide มุมกว้าง 119 องศานะครับ แล้วก็มีทางยาวโฟกัสที่ใกล้ถึง 4 เซนติเมตรในขณะที่กล้อง Ultra Wide ของ realme GT 2 Pro รุ่น Pro นะครับ ไฮไลท์ของเขาคือกล้องเนี่ยกว้างถึง 150 องศานะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยนับว่าเป็นเลนส์ Fish Eye ได้เลยนะครับ ในส่วนของกล้องตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเลนส์ macro ที่มีความ scope นะครับกำหนดระยะซูมได้สูงถึง 40 เท่าเลย และเรามีภาพตัวอย่างด้วยนะ ว่ามุมกว้าง 119 องศากับ 150 องศาเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ระบบระบายความร้อนก็ถือว่าจัดมาเต็มด้วยการควบคุมอุณหภูมิให้อยู่หมัดนะครับ Realme เนี่ยใส่ใจกระบวนการออกแบบเช่นเดียวกับ realme GT 2 และ GT 2 Pro ที่มีระบบระบายความร้อนประสานการทำงานระหว่างของเหลวทองแดงสแตนเลสแล้วก็กราฟีนนะครับ โดยทั้งหมด 8-9 ชั้นนะครับตามลำดับ โดยมีการเคลมว่าด้วยเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยจะทำให้อุณหภูมิการใช้งานเนี่ยสูงสุดเพียงแค่ 25% นะครับ หมดปัญหา frame rate ตกในขณะที่เล่นเกมดึงเอาประสิทธิภาพของ Snapdragon 8 Gen 1 หรือ 888 เนี่ยมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ราคาและการวางจำหน่ายกันบ้างนะครับ เจ้าตัว realme GT 2 และ GT 2 Pro วางขายในประเทศจีนในราคาเริ่มต้น 2,699 หยวน ประมาณ 14,000 บาทนะครับ ส่วนตัว Pro เนี่ย 3,899 หยวน หรือประมาณ 24,000 บาทตามลำดับครับ เปิดราคามาน่าสนใจนะครับ แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่เป็นราคาในประเทศจีนนะ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าถ้าวางขายในประเทศไทยหรือโซนเอเชียเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ realme GT 2 รุ่น RAM 8 GB ความจำ128 จะอยู่ที่ 2,699 หยวนนะครับ ในขณะที่ realme GT 2 Pro ขนาดเริ่มต้นนะ RAM 8 GB ความจำ128 อยู่ที่ 3,899 หยวน หรือประมาณ 24,000 บาทนั่นแหละ ก็ใครอยากได้ก็เดี๋ยวรอ คิดว่าเครื่องหิ้วก็คงมีแหละ แต่อยากรู้เหมือนกันนะว่า texture ที่เป็นกระดาษเนี่ย มันจะประมาณไหนกันแน่ แล้วแบบความคงทนล่ะ มันจะทนไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไว้มีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 นะครับ Sony Group ได้ออกมาประกาศนะในงาน CES 2022 เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ก่อตั้งแล้วก็แยกขึ้นชื่อใหม่นะครับ ในชื่อว่า Sony Mobility INC นะครับ เพื่อกระโดดมาร่วมกับตลาด Electronic Vision Car นะครับ หรือเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว โดยนอกจากนี้นะครับ Sony เนี่ยยังได้มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบนะครับ ที่ชื่อว่า Vision S 02 Sun ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับบริษัทจะมีการเปิดตัวชื่อใหม่นะครับ ชื่อว่า Sony Mobility ที่เราคุยกันไว้เนาะ และทาง Sony Group เนี่ยก็ยังถือโอกาสนำรถยนต์ไฟฟ้าตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับ มาโชว์ในงาน CES 2022 อีกด้วย โดยเจ้าตัว Vision S02 Sun เนี่ยมีต้นแบบมาจาก S S Vision นะครับ S01 Sanders นะครับรุ่นแรกที่บริษัทเนี่ยเพิ่งจะทดสอบไปเมื่อในช่วงกลางปีที่แล้วนะครับมาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคู่และก็กำลังไฟฟ้าที่สามารถทำได้ถึง 2,000 กิโลวัตต์นะครับรวมถึง เป็น 4,000 กิโลวัตต์ได้คิดเป็นระยะประมาณ 536 แรงม้านะครับในสัดส่วนของน้ำหนักของเจ้า Vision S02 Sun จะอยู่ที่ประมาณ 5,467 ปอนด์นะครับ ขนาดของล้อเนี่ยอยู่ที่ 20 นิ้วนะครับขนาดแบตเตอรี่เนี่ยยังไม่ได้ระบุออกมานะครับ Sony เปิดเผยว่า Vision S02 Sun เนี่ยสามารถที่จะรับผู้โดยสารได้สูงถึง 7 ที่นั่งนะครับมีมอนิเตอร์แบบเดียวกับ Vision S01 Sun ส่วนที่เบาะนั่งด้านหลังนะครับจะมีจอมัลติมีเดียนะครับมาให้ใช้ด้วยเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปีงาน CES ปี 2020 นะครับทาง Sony เนี่ยได้เปิดตัวหรือเปิดเผยข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่าเขาได้จับมือร่วมกับ Magna Steyr เป็นบริษัทรถยนต์ชื่อดังของออสเตรเลียนะครับเพื่อที่จะพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขาร่วมกันเนาะสามารถขับขี่นะครับบนถนนได้อย่างปลอดภัยในส่วนของ Magna Steyr เนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนารถยนต์ของ Sony Mobility อีกด้วยนะครับอันนี้หรือเปล่า จะมาร่วมกับ Sony Mobility หรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยต้องรอติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆและดีๆแล้วก็ที่เราต่อไปนะครับช่องเราเป็น Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย